ใครที่กำลังหาเกมเล่นนะครับ เมื่อคืนนี้ลุงแมวนั่งรอนะ จะเล่นเจ้าตัว XDefiant ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ ปรากฏว่าเข้ามาแล้วเซิร์ฟล่มมีปัญหาเล่นได้แมตช์เดียว แล้วก็รออยู่ชั่วโมงหนึ่งก็เล่นไม่ได้นะ แล้วก็นอนหลับไปด้วยความหงุดหงิด มีประชาชนที่เดือดร้อนนะครับ ที่โกรธแค้นไปรวมตัวอยู่ที่ทวิตเตอร์ด่ากันเต็มเลยนะครับ แต่ว่าตอนเช้านี้ตื่นมาแล้วก็นั่งเล่นก็เล่นได้แล้วนะ เล่นไปประมาณน่าจะ 4-5 แมตช์แล้วนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า โอ้ เกมนี้ดีกว่าที่คิดนะครับ สนุกเพลินมากเลยนะ แล้วลุงแมวรู้สึกเลยว่าอันนี้อาจจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวนะครับของ Call of Duty เกม FPS เลย คือคุณภาพเนี่ยเขาทำถึงประมาณหนึ่งเลยนะ แล้วก็มาในรูปแบบของ FPS ที่เป็น Free to Play แบบนี้เนี่ยถือว่าโอ้น่าสนใจมากนะครับ ก็ลุงแมวเล่นแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าปวารณาตัวนะให้กลายเป็นแฟนของซีรีส์นี้ไปเลยนะครับผมก็รู้สึกเล่นแล้วฟินมาก คืออาจจะไม่แบบสุดแบบโอ้แบบมันสุดยอดแบบ COD นะ แต่ว่าณจุดนี้นะครับที่ยังอยู่ในช่วงน้ำพึ่งพระจันทร์กับเกมนี้นะ ตอนแรกๆเนี่ยสนุกมากมากทีเดียวนะครับ ก็ถ้าใครชอบ FPS เนี่ยอยากให้ไปลองเล่นกันเพราะว่าเป็น Free to Play ด้วยนะ ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะลุงแมวขอโม้ให้ฟังนิดนึงนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นประมาณไหนยังไงนะ ก็เกมนี้ ประกอบไปด้วย 4 ลักษณะภารกิจให้เราเลือกเนาะที่ลุงแมวลองเล่นไปแล้วเนี่ยก็มี basic เลยนะครับ ก็คือ Domination Domination ก็คือการไป แย่งชิงจุดนะครับ มันจะมีจุด 3 จุดในแผนที่ใช่ไหม แล้วก็ทีมของเราเนี่ยเข้าไปจับจุดเนาะแล้วก็ศัตรูก็บุกมานะครับ ทีมไหนที่จับจุดได้นานที่สุดนะครับ ทีมนั้นก็ชนะไปนะ อันนี้อันแรกนะ แล้วก็อันที่ 2 ที่ลุงแมวได้ลองเนี่ยก็คือ เป็น Capture นะ เรียกเป็นภาษาเหมือนภาษาคล้ายๆ COD ละกัน ก็คือการที่มีจุดหนึ่งจุดนะครับ แล้วเราก็ไปยืนอยู่ตรงนั้นเนาะเพื่อ พอเราไปยืนเราจะได้คะแนนนะครับ แล้วก็แข่งกันใครยืนตรงนั้นได้นานที่สุดนะครับ ก็ชนะเนาะโดยที่จุดนี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งลุงแมวว่า 2 โหมดอันเนี้ยดีมากนะ ดีมากสนุกมากนะครับ เพลินสุดขีดเลยนะเล่นแล้วแบบโอ้โหมันติดสุดยอดเลยนะครับ แล้วก็จริงๆมีอีกอันหนึ่งที่ลุงแมวยังไม่ได้ลองนะ มันยังไม่ขึ้นมาให้ลุงแมวได้สับเปลี่ยน map ไปนะครับ ก็คือตัว น่าจะคล้ายๆกับ Kill Confirm นะยิงกันแล้วก็ถ้ายิงได้แล้วก็ไปเก็บ ตัว tag นะของศัตรูแต่อันนี้ไม่ได้เล่นนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ แต่เชื่อว่าน่าจะสนุกพอๆกัน เพราะว่ากลไกอารมณ์แบบ COD อ่ะมันได้อยู่แล้วนะเกมประมาณนี้นะ ก็ลุงแมวว่า 3 โหมดตรงเนี้ยนะ ที่เป็นลักษณะแบบ COD จ๋าเลยนะครับ เพราะมันเป็นโหมดพื้นฐานของ Call of Duty เนี่ยลุงแมวว่าอันเนี้ยเล่นแล้วแบบ สนุกมากมันมากนะครับ คือมันมีความเป็น COD บอกว่าเป็น COD ภาคใหม่เนี่ยก็ยังได้เลยนะ รู้สึกแบบนั้นเลยนะครับ ในขณะที่มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะลุงแมวจำชื่ออย่างเป็นทางการเขาไม่ได้แต่มันคือ Payload นะครับ โหมดเหมือนใน Overwatch นะ แบ่งเป็น 2 ทีมนะฮะ ทีมหนึ่งเอาหุ่นยนต์นะ เดินไปกับหุ่นยนต์นะครับ เพื่อเอาไปที่จุดปลายทางเนาะ แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็ต้อง defense ซึ่ง เกมไอการเล่นแบบนี้เนี่ยมันออกไปทาง Overwatch เนาะซึ่งจะพึ่งพาความเป็น hero shooter สูงนะครับ ก็คือ ในทีมเนี่ยต้องช่วยกันแล้วก็คลาสต้องมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่ง ซึ่งพอมาเป็นตัว payload สำหรับลุงแมวนะ นั่งลองเล่นในเบื้องต้นนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยก็ยังรู้สึกว่า พอเอามาอยู่ใน COD เนี่ย มันก็เล่นพอไหวนะ เล่นพอไหวแต่ว่ามันอาจจะไม่มันสะใจเท่ากับตัว โหมด Capture นะครับ หรือว่าโหมด Domination ซึ่งลุงแมวว่าโดดเด่นกว่า แต่ก็อันนี้อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะที่ ยังไม่คุ้นเคยเนาะอาจจะยังต้องรอสักระยะนะรอปลดล็อกอะไรใดๆเนี่ยก็อาจจะพอคุ้นมากกว่านี้เนี่ยก็อาจจะฟินมากกว่านี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของโหมดการเล่นเกมนะเรามาดูเรื่องของตัว clan บ้างนะครับ ในเกมเนี่ยเขาจะเอาจักรวาลของ Ubisoft มารวมกันนะครับ ซึ่งลุงแมวคิดว่าใครที่เป็นแฟนเกม Ubisoft อยู่แล้วน่าจะฟินนะ มีอันแรกเนี่ยก็มี The Division นะฮะ แล้วก็มี Echelon ใช่ไหม Echelon ก็คือSplinter Cell นะครับ มี DedSec นะ แล้วก็มี Far Cry นะ ในแต่ละ clan เนี่ยก็จะมี3 character ให้เราเลือกนะครับ ซึ่งก็ลุงแมวเข้าใจว่าน่าจะขายด้วยนะ มีขายนะ แล้วก็มีทั้งเป็น character ที่เป็น default ให้นะครับ ที่ลุงแมวเล่นเนี่ยลุงแมวยังเล่นไปแค่ clan เดียวอยู่เลยนะ ก็คือ Cleaner นะครับ Cleaner จาก The Division เจ้าตัวผู้ร้ายนะ ที่มันเป็นเหมือนใช้ไฟนะ อันเนี้ยใช้เป็นหลักนะครับผม ซึ่งถามว่าแต่ละ clan เนี่ยมีความแตกต่างกันไหม เข้าใจว่ามีความแตกต่างกันนะ อย่างเช่น Splinter Cell เนี่ย clan Echelon เนี่ยก็จะสามารถ อันนี้เห็นเพื่อนใช้นะ สามารถสแกนหาศัตรูได้อย่างเงี้ย แต่ว่า Cleaner ที่ลุงแมวใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบใช้ไฟสายไฟหน่อยนะครับ ซึ่งอันนี้คือถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยความแตกต่างของแต่ละ clan เนี่ยก็จะต่างกันมากทีเดียวเนาะ ไม่เท่านั้นนะ แต่ละ clan นะครับก็จะมีตัว Ultimate ด้วยนะ ตอนแรกนึกว่าไม่มีนะครับ แต่ Ultimate มีด้วยก็คือพอเรายิงศัตรูไปได้เยอะนะครับคะแนนเราขึ้นถึงจุดหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะ อย่างเช่นในกรณีที่มาลองไปแล้วเนี่ยก็คือ Cleaner สามารถมีปืนไฟได้ ก็เสริม ความฟิน ซึ่งก็จะไปเหมือนกับตัว Call of Duty Black Ops ใช่ไหม ซึ่งถามว่าสนุกไหมก็บอกว่าใช้ได้เลยนะ มันก็ทำให้มีความไม่น่าเบื่อมีความแตกต่างอันนี้รวมไปถึง loadout ด้วยนะ ฝั่งที่เป็น Cleaner ของ The Division เนี่ย ก็จะเป็นระเบิดไฟเนาะก็ ในขณะที่อีกทีมหนึ่งอ่ะก็อาจจะเป็นอย่างอื่นนะครับ อันนี้ก็จะมีความแตกต่างที่ทำให้เราสามารถเล่นไปได้ไม่รู้เบื่อเนาะแค่4 clan เนี่ยนะเล่นไปทีละ clan นี่ก็มันแล้วนะครับ ไม่เท่านั้นนะในเชิงตัวอาวุธนะก็มีให้ โอ้โห เล่นกันแบบสไตล์ Call of Duty เลยนะครับ ก็คือมีปืนหลากหลายชนิดมากเนาะปลดล็อกตามเลเวล แล้วก็ปรับโหมดแต่งปืนนะ ใครชอบเนี่ยมาอยู่แล้วเนาะกระบอกเนี่ยน่าจะมีอย่างน้อย 6-7 จุดให้เราได้ลองปรับเล่นดูได้นะครับ ก็โอ้แค่นี้ก็มากมายมหาศาลนี่รวมไปถึงตัว Battle Pass นะที่หลักๆก็ขาย skin เนะแล้วก็ขาย skin ตัวละครแหละหลักๆนะแล้วก็พวกตกแต่งอะไรใดๆนะเท่าที่ลุงแมวนั่งดูยังไม่มี การขายที่ทำให้เป็นแบบpay to win นะครับ เป็น cosmetic ล้วนๆนะ ก็ลุงแมวก็โดนไปแล้วนะครับ เล่นเสร็จน่าจะประมาณ 3-4 แมตช์รู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มันใช้ได้นะ มันสนุกใช้ได้เลยนะครับ ก็จัดเลยนะครับ เกมแบบนี้เข้าทางอยู่แล้วนะ เข้าทางอยู่แล้ว คือไม่รู้ว่ามันเป็น cross progression หรือเปล่านะ ถ้าเราเล่นบน PlayStation นะครับ แล้วเราไปเล่นบนตัวอะไรแล้วเราไปเล่นบน Xbox เงี้ยได้ไหมนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็น free to play อยู่แล้วเนาะ อย่างเช่น Fortnite เนี่ยมันทำได้นะครับ ซื้อ Battle Pass อะไรก็เล่นต่อไปได้เรื่อยๆ ยาวๆเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยก็จะสะดวกกับเรามากนะ เดี๋ยวอันนี้ต้องไปค้นข้อมูลดูต่อก่อนสำหรับลุงแมวเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ Call of Duty เลยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะอนาคตไกล คิดว่าตัว Pre-season ตัวเนี้ยยังเน้นที่ DedSec นะ ก็คือของWatch Dogs ใช่ไหมเปิดมาเป็น DedSec นะก็เดี๋ยวจะมีอีกนะ เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีอีกนะครับ ก็แค่วนไปเรื่อยๆเนี่ย ก็น่าสนใจแล้วนะ มีแต่ละซีซั่นเอาธีมของแต่ละ clan นะ แต่ละจักรวาลมาเล่นนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวใดๆ ยังแตกต่างนะกับ Call of Duty ในแง่ของ ลักษณะแล้วกันอาจจะไม่เรียกว่าคุณภาพนะ ก็คือเรื่องของเสียงนะครับ ลุงแมวลองเล่น 2 แบบนะ ตอนแรกลุงแมวใส่หูฟังเล่นนะ ใช้ได้นะใช้ได้นะครับ ทิศทางอะไรชัดเจนแต่ว่าความ สะใจนะ ความชัดของเสียงเนี่ยอาจจะไม่ได้เคลียร์มาก มันจะมีความแบบอารมณ์เหมือน COD สมัยก่อนนะเสียงมันจะคล้ายกับอารมณ์เสียงใน Far Cry 6อะครับ มันจะทำนองนั้นนะ ซึ่งถามว่าทิศทางอะไรมันโอเคไหมมันโอเคนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหเบสแน่นแบบระเบิดปึ้งอะไรเหมือนที่เราคุ้นเคยใน Call of Duty แต่ว่าโอ้นี่ว่าไม่ได้นะ Call of Duty นี่เขาพัฒนามานานนะแล้วลุงมันก็ลองเล่นกับบนทีวีนะ ที่ไม่ได้ใส่หูฟังนะ เพราะบอกยากเหมือนกันนะ ว่าศัตรูมาจากทิศทางไหนยังไงนะครับ ก็ใช้ดูภาพ <laughs> ใช้ดูแผนที่ แล้วก็ฟังเอาบ้างเนาะแต่ว่าลุงมาคิดว่าทางที่ดีอ่ะคือเกมนี้จะเล่นให้สนุกอาจจะต้องใช้หูฟังนะครับ ในขณะที่ Call of Duty เนี่ยมัน ทำมาดีมากเนาะหลังๆนี่คือไม่ต้องใช้หูฟังก็พอแยกแยะได้ประมาณหนึ่งแน่นอนหูฟังดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไม่ใส่หูฟังก็เล่นได้เพลินเหมือนกัน อันนี้คือสิ่งที่ลุงมารู้สึกว่า Call of Duty เนี่ยยังอาจจะมีภาษีดีกว่านิดนึงเนาะขึ้นซูมเล็งหรือ ยิงหรือ ช้ากว่า COD นิดนึงนิดเดียวนะ แต่อันนี้อาจจะเป็นเรื่องของการปรับตัวก็ได้อย่างเช่นว่าบางทีถ้าเราอาจจะคุ้นกับจังหวะ COD นะคือ ถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็น COD เนี่ยเราเอาแบบซูมเล็งได้แล้วอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยมันต้องรออีกแบบเสี้ยววินาทีต่างเสี้ยววินาทีนะต้องรอนิดนึงนะครับ คืออันนี้อาจจะเป็นสาเหตุที่หลายคนอาจจะบอกว่ามันมีความเป็นโอ s กูมากกว่าก็ได้นะ ซึ่งถามว่ามันเป็นข้อดีข้อเสียหรือว่ามันด้อยกว่ากันไหมคงไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าเป็น character ของเกมเนาะแล้วก็อีกอันคือเกมเนี้ยลุงแมวไม่แน่ใจว่า headshot มันมีอิทธิพลมากแค่ไหนนะครับ แต่เหมือนกับว่าการยิงกันนะ เวลาเราเจอกันแล้วต่อสู้ fight กันเนี่ย มันใช้เวลานานกว่า COD นิดนึงนะ COD แต่จริงๆ COD แต่ละภาคมันก็ อันนี้ไม่เท่ากันถูกไหมระยะการ ต่อสู้ระยะเวลาเนี่ยก็ไม่เท่ากันนะ แต่ว่าอันเนี้ยจะนานกว่านิดนึงนะครับ ถามว่าสนุกไหมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็เพลินอยู่ก็เพลินอยู่ อันนี้เพียงแต่ว่า บอกเฉยๆนะว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ในเชิงการออกแบบแผนที่ก็ทำได้ดีนะครับผมเป็นแผนที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะ อารมณ์สไตล์ COD เลยนะ ซึ่งทำให้เหมือนกับยิงกันได้เร็วมากนะครับ แป๊บเดียวก็เจอกันแล้วเนาะไม่ต้องใช้เวลานานแล้วก็เกิดความสะใจถ้าเราโดนยิงเนี่ยแล้วก็มาเกิดใหม่แล้วก็ไปบวกได้ในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับผม ซึ่งอันนี้ลุงแมวชอบนะลุงแมวถือว่าเป็นเสน่ห์ของเกมเกิดแล้วตายแต่แล้วเกิดเกิดแล้วตายนะ แล้วก็มีหลาย layer นะ มี layer ที่พื้นนะครับ มี layer เหมือนยกขึ้นไปเหนือหัวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เล่นกันแบนๆนะ มันมีความคิดเชิงกลยุทธ์ มีทั้งแบบซุ่มยิง มีทั้งแบบโจรมุมตึกนะครับ การเคลื่อนไหวก็ทำได้หลากหลายนะ มีสไลด์ตัวด้วยนะครับ ก็ถ้าใครเล่นสาย shotgun ก็วิ่งวิ่งสไลด์แล้วก็ยิงแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ การออกแบบแผนที่อีกอันหนึ่งที่ลุงแมวชอบเลยก็คือเขาเอาแผนที่มาจากตัวจักรวาลของเกม Ubisoft นะเพราะฉะนั้นเวลาเราดูเราจะนึกว่าอ๋ออันนี้เนี่ยมาจากเกมนั้น อันนี้มาจากเกมนี้หรือเปล่าเนี่ยนะครับ ก็สนุกตาเพลินตาทำให้เรารู้สึก ถ้าใครเป็นแฟน Ubisoft มาก่อนก็รู้สึกไม่แปลกแยกนะ คือรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นของใหม่ทั้งหมดอย่างเงี้ยนะก็รู้สึกดีนี่สำหรับลุงแมวเนี่ยรู้สึกดีนะ ภาพรวมก็น่าจะประมาณนี้นะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในเกมที่สนุกมากๆนะ และที่สำคัญเป็น Free to Play FPS ซึ่งโอ้โหในระดับนี้นะลุงแมวคิดว่าเรายังแทบจะไม่มีเลยนะ พยายามนึกก็ถ้า COD ว่าเป็น Warzone ใช่ไหมแต่ว่ามันออกไปทางตัว Battle Royale นะ ซึ่งอันเนี้ยไม่เหมือนกันนะ อันนี้คือแบบเหมือนเป็น FPS เต็มขั้นซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ก็คือต้องซื้อเกมมาเล่นนะครับ แต่ตอนนี้เป็น Free to Play แล้วนะ น่าตื่นเต้นทีเดียวนะครับ เพราะนั้นใครสนใจนะไปหลอยกันได้นะครับ ไปกดโหลดกันได้เนาะลงมาเล่นบน PlayStation 5 ก็ถือว่าเพลินมากนะครับผมหาเกมเล่นวันหยุดเชื่อว่าเล่นวันนี้นะเล่นมันมากแน่นอนนะครับ เล่นกันได้ยาวๆเลยนะ โอเคท่านผู้ชมท่านไหนเล่นแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้นะครับ ชอบไม่ชอบตรงไหนก็คุยกันสนุกสนุกนะ แล้วก็ใครที่เป็นสาย COD เล่นแล้วเป็นยังไงนะ ใครเป็นสาย Battlefield เล่นแล้วเป็นยังไง หรือว่าใครเป็นสายมาจาก Overwatch นะ เล่นแล้วรู้สึกไงก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้เหมือนกันนะลุงแมวขอลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่วันถัดไปนะ ขอให้มีความสุขมากทุกท่าน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับผม